นี่คือเรื่องราวในนวนิยายเทพสงครามของคุณ นายอำเภอหนุ่มนี่มันโง่เกินไปแล้ว ทิ้งเพื่อนสนิทตั้งแต่วัยเยาว์ไม่เลือกหงเทพสงคราม คุณดันไปหลงรักซูหลงหลง นางฟูจิที่นั่น เล่นไพ่ดีๆกลับกลายเป็นเลวร้าย คุณสมควรโดนฉินชวน ผู้ชายเจ้าเล่ห์คนนั้นทำให้คุณพัง ไม่ดูแล้ว นอน นายอำเภอหนุ่ม มาที่นี่เล่นกันเถอะ มาเถอะนายอำเภอหนุ่ม นายอำเภอหนุ่ม นายอำเภอหนุ่ม คืนฤดูใบไม้ผลิหนึ่งชั่วโมงมีค่าเป็นพันทอง มาร่วมดื่มแก้วนี้กันเถอะ ทำไมคำพูดนี้ถึงคุ้นเคยจัง คุณคือซูหลงหลง นายอำเภอหนุ่ม คุณเป็นอะไรไป ทำไมถึงไม่จำแม้แต่ฉันได้ หรือว่าฉันหลุดเข้าไปในนวนิยาย นายอำเภอหนุ่มคุณพูดอะไรอยู่ อะไรคือการหลุดเข้าไปในนวนิยาย นายอำเภอหนุ่มกลายเป็นแก่แล้ว คุณไม่ใช่คนที่ชอบที่สุดหรอกหรือ ซูหลงหลงเต้นรำแล้วหรือยัง ฉันผิด ในเรื่องนวนิยายซูหลงหลง นางฟูจิคนนี้น่าสนใจจริงๆ มาเร็วๆดื่มเหล้ากันเถอะ ไม่ถูกต้อง ตามเนื้อเรื่องในนวนิยาย ในเหล้านี้มียาสลบ เพียงแค่ฉันดื่มมันไป จะมีคนรายงานทันที ตอนนั้นฉินชวนคนที่6จะพาอาจารย์ใหญ่ลีมาจับผิด จากนั้นฉันจะเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกส่งเข้าคุกตาย สุดท้ายจะถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยในทุ่งโล่ง แต่ถ้าฉันไม่ดื่ม เหล่าผู้รับใช้ที่ตายเหล่านี้คงจะ ฉันไม่สามารถตายได้ทันทีหลังจากเกิดใหม่ ระบบเทพสงครามสุดยอดเชื่อมต่อสำเร็จ ฉันควรทำอย่างไร ระบบเทพสงครามสุดยอดเชื่อมต่อสำเร็จ กรุณาเจ้าของระบบแก้ไขวิกฤตปัจจุบัน รายการรางวัลสำเร็จในร้านค้า ถ้าล้มเหลวจะถูกตัดอวัยวะเจ้าของระบบนะ ฉันรู้แล้ว การข้ามมิติต้องมีระบบสุนัข เดี๋ยวก่อน การตัดอวัยวะคืออะไร ระบบสุนัข ออกมาที่นี่เลย บอกให้ชัดเจนหน่อย ระบบสุนัข ออกมาเถอะ ที่แท้ฉันไม่ได้อยู่ในระบบสุนัข เป็นระบบลา เธอเป็นลาแม่ เธอแอบดูอะไร สาวสวยอาบน้ำ งั้นให้ฉันดูของเธอ เธอเป็นลาตาย นายอำเภอหนุ่มท่านอยู่ที่นั่นได้อย่างไรมาดื่มเหล้ากันเถอะ ระบบออกมาสิตอนนี้ฉันจะทำยังไงดีสบายใจได้ข้าจะมอบให้เจ้าหนึ่งอันของขวัญสำหรับมือใหม่ไม่กลัวพิษใดๆดื่มได้อย่างสบายใจ แค่ดื่มเหล้านี้เขาก็จะหมดสติตื่นขึ้นมาจะต้องแบกรับชื่อเสียงที่เสื่อมเสียของภรรยาน้องชายตายแล้วไม่มีที่ฝังตอนนั้นคุณชายสี่จะขึ้นครองบัลลังก์ข้าคือผู้หญิงคนใหม่ของนายอำเภอหนุ่ม พวกเจ้าลงไปได้แล้วข้าจะพูดคุยกับนายอำเภอหนุ่มสื่อสารกันให้ลึกซึ้งหน่อย ใช่ แผนสำเร็จแล้วรีบไปบอกคุณชายสี่รับรางวัล ดี ไปกันเถอะ นี่มันน่ารักจริงๆแค่ให้รางวัลนิดหน่อยก็หลงกลแล้วให้ข้าดูหน่อยจะทำท่าไหนดี นี่มันทำให้ข้ายากลำบากจริงๆสาวโสดที่ยังไม่แต่งงาน เจ้าไม่เข้าใจข้าเข้าใจนะให้พี่ชายมาสอนเจ้าดีๆเจ้าตื่นขึ้นมาได้ยังไงเจ้าไม่ชอบแสดงเหรอ ถ้าเป็นการแสดงก็ต้องแสดงให้สมบูรณ์แบบ อย่าปล่อยฉันคืนฤดูใบไม้ผลิหนึ่งชั่วโมงมีค่าเป็นพันทองฉันจะไม่เกรงใจแล้วนะ อาจารย์ใหญ่หลี่ผ่านมานานขนาดนี้ยังไม่มีข่าวสารแผนจะมีปัญหาหรือเปล่าคุณชายสีสบายใจได้ ด้วยนิสัยของนายอำเภอหนุ่มเนื้ออ้วนที่ส่งถึงปากแบบนี้จะไม่มีทางนิ่งเฉยเราแค่ต้องจับได้ในที่นอนนายอำเภอหนุ่มจะต้องแบกรับชื่อเสียงที่ทำให้ภรรยาของน้องชายเสื่อมเสียจะถูกจดจำไปตลอดกาลตอนนั้นตำแหน่งนายอำเภอหนุ่มจะเป็นของคุณแจ้งคุณชายสี่คุณชายสี่สำเร็จแล้ว อาจารย์ใหญ่หลี่หากเรื่องนี้สำเร็จก็จะเป็นรองแค่คนเดียวเป็นหัวหน้าที่เหนือกว่าคนหมื่น ขอบคุณคุณชายสี่เรื่องนี้ไม่ควรช้าเรารีบไปกันเถอะไปกันเถอะ ชินชวนไม่คิดเลยว่าผู้หญิงที่คุณไม่กล้าจับกลับถูกฉันลองก่อน ร้องให้ทำไมเป็นผู้หญิงของนายอำเภอหนุ่มคนนี้จะไม่ทำให้คุณขาดตกบกพร่อง คุณกล้าจับฉันจริงๆนายอำเภอครั้งนี้จะต้องทำให้คุณล้มเหลวตำแหน่งนายอำเภอหนุ่มฉันจะให้คุณตายโดยไม่มีที่ฝังฉันจับคุณชัดเจนว่าคุณเป็นฝ่าย ฉันความตั้งใจของฉันคือความตั้งใจคือการแกล้งทำเป็นถูกดูหมิ่นแล้วคุณจะใส่ร้ายฉันใช่ไหมจะให้เรื่องไปถึงนายอำเภอหนุ่มไหมมาดูคุณหน่อยต้องถูกทรมานขนาดไหน ใส่ร้ายนายอำเภอหนุ่ม นั่นคือความผิดที่ทำลายทั้งตระกูล ถึงตอนนั้นทั้งตระกูลสูต้องตาย ไม่ จะไม่เกิดขึ้น คุณชายสีสัญญากับฉัน สัญญาว่าจะทำให้คุณเป็นภรรยานายอำเภอหนุ่ม จริงเหรอ แต่ตอนนี้คุณคือผู้หญิงของฉันแล้ว คุณคิดว่าฉินชวนจะต้องการของมือสอง จะทำให้คุณเป็นภรรยานายอำเภอหนุ่ม ส่วนคุณ ก็แค่เป็นหมากของเขา แค่หมากเท่านั้น ถึงตอนนั้นจะทิ้งคุณเหมือนรองเท้าขาด เขาถึงกับไม่อยากมองคุณแม้แต่ครั้งเดียว ฉันว่าอะไรนะ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ คือการร่วมมือกับฉัน เข้าใจไหม หรงหรง ฉินเฟิง คุณยังไม่เป็นลมใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้ ฉันลองให้คุณแล้ว นุ่มมาก หรงหรงคือของฉัน ผู้หญิงที่ฉันไม่กล้าจะสัมผัส คุณกลับนอนกับเธอ ฉันจะฆ่าคุณอะ คุณกล้าตีฉันเหรอ ฉันคือบุตรชายที่พ่อชอบที่สุด ฉันคือบุตรชายของนายอำเภอภรรยา ถ้าไม่ใช่ให้คนที่มีอำนาจมากกว่ามานั่ง ตำแหน่งนี้ถึงตาคุณนั่งแล้วเหรอ คุณตีฉันอีกแล้ว ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับข้าราชการ ฉันคือนายอำเภอหนุ่ม เรื่องของพี่ชาย ฉันคือพี่ชายของคุณ ยังมีอีกนะ ฉันตีคุณนี่แหละ ฉันจะสู้กับคุณแล้วนะ เฮ้ คุณชายสีใจเย็นๆ นี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยเหรอ ตอนนี้ฉินเฟิงได้เป็น ยืนยันได้ว่าเป็นภรรยาของน้องชายที่มีความยุ่งเหยิง เรื่องที่ลบหลู่แบบนี้ ตำแหน่งของนายอำเภอ รออีกไม่นานก็จะได้แล้ว คนแก่ที่เต็มไปด้วยความคิดชั่วร้าย อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ความคิดที่ทำร้ายคนอื่นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ทั้งหมดเป็นความคิดของคุณ ลีต้าเสวซือห้า ขอโทษนะ ลืมตีคุณไปแล้ว ฉันคือผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากนายอำเภอ อาจารย์ใหญ่หลี่ คุณกล้าตีฉันเหรอ เป็นการดูหมิ่นวรรณกรรม ยังพูดได้อยู่ ดูเหมือนว่าฉันตีเบาไป ไปตายซะเถอะ นายอำเภอมาถึงแล้ว อย่าดีใจเร็วเกินไป ฉันเห็นว่าตำแหน่งนายอำเภอหนุ่มของคุณ จะนั่งได้อีกนานแค่ไหน ฉันจะดูว่าคุณคืนนี้ จะอธิบายยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ นายอำเภอมาถึงแล้ว รอเถอะ คุณตายแน่ ซูหรงหรง ต่อไปนี้คุณควรรู้ว่าจะทำอย่างไรให้ดีต่อคุณ ที่จะเป็นประโยชน์ที่สุด ฉันเข้าใจ นายอำเภอหนุ่ม มีนักฆ่า คนมาแล้ว จับนักฆ่าแล้ว รีบมาปกป้องนายอำเภอหนุ่มด้วย คนมาแล้ว คุณทำอะไรอยู่ ไม่ถูกต้อง พระราชา ที่นี่เกิดอะไรขึ้น พระราชาผู้เป็นพ่อเป็นแบบนี้ คุณชายสีเมื่อกี้ตกใจ ดื่มเหล้าสักหน่อยเพื่อคลายความตกใจ เจ้าของเมือง ใช่เป็นแบบนี้ ทำเรื่องไร้สาระ พระราชาผู้เป็นพ่อ เมื่อกี้ลูกชายพบกับนักฆ่า นี่ทำให้ตกใจ มือและเท้าชา ไม่สามารถควบคุมได้ โชคดีที่คุณสู่พบเห็นได้ทันเวลา ช่วยฉันไล่นักฆ่าออกไป จึงสามารถเปลี่ยนสถานการณ์อันตรายให้ปลอดภัยได้ เสียดายคุณชายสี่และอาจารย์ใหญ่ ตกใจ ดังนั้น พระราชาผู้เป็นพ่อ ฉันบอกคุณ เขากำลังโกหก พระราชาผู้เป็นพ่อ ฟังฉันพูด อุ๊ยอุ๊ยสอง พระราชาผู้เป็นพ่อดูฉันสิ ฉัน เท้าชาอีกแล้ว นายอำเภอหนุ่ม คุณ ลุงบีตัน คุณพูดจาไร้สาระ คุณเล่นพอหรือยัง ใครสามารถบอกนายอำเภอหนุ่มได้บ้าง ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พระบิดากำลังหลอกลวง ไม่มีนักฆ่าตัวจริงเลย เขาต้องการทำอะไรกับซูหลงหลง เอวางแผนไม่ดี ถูกฉันกับอาจารย์ใหญ่หลีจับได้ แล้วเขาก็ลงมือทำร้ายคน เฮ้ ไม่ถูกต้องนะ ซูหลงหลงคือคู่หมั้นของคุณ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่โดยไม่มีเหตุผล ปรากฏตัวอยู่ที่นี่กับฉัน คุณลุกขึ้นมาพูดเถอะ โอ้โอ้โอ้ดีดีดีนายอำเภอมีสายตาที่เฉียบแหลมจริงๆนายอำเภอหนุ่มทำเรื่องที่ลบหลู่จริงๆ ทุกคำที่คุณชายสีพูดเป็นความจริง ไม่มีนักฆ่าตัวจริงเลย นี่ จมูกของฉัน ก็ถูกนายอำเภอหนุ่มทำร้าย อาจารย์ใหญ่หลี คุณคงไม่ใช่ ถูกนักฆ่าทำให้มึนงง จำคนผิดหรือเปล่า คุณพูดมั่ว พวกคุณ ต่างคนต่างยืนยัน จะให้ฉันตัดสินใจอย่างไร มีหลักฐานและพยานใหม่หรือไม่ เฮนี่ พระราชบิดา ท่านสามารถถามซูหลงหลงได้ ให้ซูหลงหลงมาบอกท่าน โอเค งั้นนายพูดมาเถอะ ชินเฟิง นายตายแน่ ซูหลงหลงเป็นของฉัน และนายยังทำให้เธอเสื่อมเสีย เธอเกลียดนายจนอยากฆ่านาย รอจนกว่านายจะไม่ใช่นายอำเภอหนุ่มแล้ว ฉันจะบิดหัวนายออก เป็นโถปัสสาวะ รายงานเมืองเจ้าผู้ครอง เมื่อกี้มีมือสังหารเข้ามาจริงๆ เรื่องนี้จริงๆตามที่นายอำเภอหนุ่มพูดไว้ พยายามลอบสังหาร เป็นฉันที่พบและเตือนล่วงหน้า ส่วนเรื่องก่อนหน้านี้ก็เป็นไปตามที่นายอำเภอหนุ่มพูด นายพูดอะไรอยู่ นี่ไม่ใช่เขา คุณชายสี่ สิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงทุกประการ ฉันจะไปใช้ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้อย่างไร ไปใส่ร้ายนายอำเภอหนุ่มได้อย่างไร น้องสี่ นายใจร้ายจริงๆ เสียใจที่เป็นพี่ชาย เมื่อกี้ยังเสี่ยงชีวิต เพื่อปกป้องนาย ไม่คิดเลย นายกลับใส่ร้ายฉัน พระบิดา ท่านต้องช่วยลูกด้วยนะ ลูกถูกใส่ร้าย เจ้าผู้ครองลอบสังหารนายอำเภอหนุ่มหรือจะตัดหลักฐานของฉันหลักฐานของเมืองจูเทียนเป็นความผิดที่ไม่อาจให้อภัยสิ่งที่ต้องทำด่วนคือการตรวจสอบมือสังหารอย่างเข้มงวดอยู่กับท่านเหมือนอยู่กับเสือนายอำเภอหนุ่มคนนี้เป็นคนที่ฉลาดล้ำเลิศการดึงเขามาเข้าข้างก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีสั่งการต่อไปแม้จะต้องขุดดินสามก็ต้องจับฆาตกรให้ได้ใช่เรื่องวันนี้ไม่ควรพูดถึงอีกเมืองจูเทียนประสบภัยแล้งหลายปีชนเผ่าป่าเถื่อนที่ชายแดนยังคงมีความวุ่นวายไม่หยุดหย่อนเมืองปีศาจกำลังเคลื่อนไหว ในฐานะที่คุณเป็นนายอำเภอหนุ่มลูกชายที่มีความสามารถที่สุดต้องเรียนรู้ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของนายอำเภอหนุ่มไม่ใช่เสียเวลาไปกับเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้เข้าใจไหมใช่ท่านพ่อพูดให้ถึงที่สุดพระราชายังมีความลำเอียงชัดเจนว่าท่านเห็นทุกอย่างแต่กลับไม่พูดถึงเลยถ้าไม่เช่นนั้นการใส่ร้ายนายอำเภอหนุ่มก็เพียงพอที่จะทำให้เขาได้รับผลกรรมรีบเอาอาคารนี้ของคุณมาทำลายให้กับนายอำเภอหนุ่มคุณนายอำเภอหนุ่มแห่งเมืองจูเทียน หมกมุ่นอยู่กับสุราและหญิงสาวจะเป็นอย่างไรนายอำเภอเวลาก็ไม่แล้วควรกลับไปพักผ่อนได้แล้ว ขอส่งท่านพ่อขอส่งนายอำเภอ มอง ข้าขอรายงานของเทพสงคราม
启禀赤皇武神，
ขณะนี้กองทัพจิ้นเหนือของข้า
如今我镇北军粮草极度紧缺，
เสบียงอาหารขาดแคลนอย่างหนักในช่วงนี้
近日士兵们都食不果腹。运粮队呢？
ทหารต่างก็อดอยาก แล้วทีมขนส่งเสบียงล่ะ
运粮队
ทีมขนส่งเสบียงอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของคุณชายสี่ยังไม่มีข่าวในขณะนี้
是四公子负责，暂时还没有消息。这个秦川
ฉินชวนคนนี้คอยตัดงบประมาณเราอยู่ตลอด
处处克扣我们镇北军的军粮，
เสบียงอาหารของกองทัพจิ้นเหนือทหารไม่สามารถอิ่มท้องได้เลย
将士们连肚子都填不饱，要怎么对抗魔族的大军？
จะต่อสู้กับกองทัพปีศาจได้อย่างไร
备马，
เตรียมม้า
我要亲自回城
ข้าจะกลับเมืองด้วยตัวเองขอเงินเดือนจากนายอำเภอหนุ่มเทพสงคราม
请城主索要军饷。武神，您的未婚夫是少城主，
คู่มั่นของท่านคือนายอำเภอหนุ่มใช่หรือไม่
需他帮忙。
ขอความช่วยเหลือจากเขา
那个废物不拖后腿就已经不错了，
ไอ้ขยะนั่นแค่ไม่ทำให้ลำบากก็ถือว่าดีแล้วข้าจะยกเลิกการมั่นกับเขาในไม่ช้า
迟早不会再退婚。
ตามเนื้อเรื่องในนวนิยายหลังจากที่เขาวางแผนทำร้ายข้าเขาจะจัดการกับคู่มั่นของข้าหงเทพสงครามแต่จะจัดการอย่างไรนะ โอ้ใช่แล้วขณะนี้ที่ชายแดนวิกฤตเสบียงอาหาร
赤皇会回来要粮，
ฉินชวนจะใช้โอกาสนี้วางยาหญิงนั้น
妈的，
นอนกับผู้หญิงของข้าชิงอำนาจทหารของข้าถ้าข้าทนได้ละก็ฉันไม่สามารถเป็นเต่าผจญภัยได้แล้วไม่ได้ต้องคิดวิธีการสักอย่าง เจ้าลูกม้าตายออกมาหน่อยได้ไหมบอกสักคำทำให้ฉันตกใจถ้าฉันบอกล่วงหน้าจะเห็นของดีแบบนี้ได้ยังไงกล้ามท้องหลัก ไม่ใช่ เจ้าลูกม้าทึ่มม้าหื่นฉันจะฆ่าเธอฆ่าเธอฆ่าเธอหยุด ถ้าเธอทำอีกลองตีฉันดูสิยังอยากได้มือทองอยู่ไหมเฮ้ยอย่าตื่นเต้นมีวิธีไหนบ้างรีบพูดออกมาเถอะ ฉันไปแล้วไม่ใช่ห้าระบบเทพสงครามไม่ควรจะให้ชุดเทคนิคขั้นสูงเหรอทำไมถึงเป็นนิเคล่ะใครพูดว่าระบบเทพสงครามเป็นการต่อสู้ขั้นสูงม้าตัวนี้หมายถึงอาวุธเธอรู้ไหมเข้าใจไหมพูดภาษาอังกฤษก็ได้นะช่างเถอะ แต่เรื่องนี้พลังของ AK ดูเหมือนจะน้อยไปหน่อยได้ไหมเอา RPG อะไรแบบนี้มาฉันไม่เอาแล้วการสร้าง AK ใช้พลังงานมากไปหน่อยต้องดูกล้ามท้องเพื่อเติมพลัง ยื่นมือให้ฉันหน่อยโอ้เด็กน้อยคนนี้ยังมีกล้ามท้องอีก8ก้อนเลย ฉันไป เล่น RPG ฉันจะรวยแล้ว อาจารย์ใหญ่หลี่เตรียมการเป็นอย่างไรบ้างคุณชายสีสบายใจได้ทุกอย่างพร้อมแล้วนี่คือที่ใส่ดอกไม้หยกเหล้าผสมฮีฮีแก้วนี้ดื่มไปแม้แต่หญิงสาวที่มีพลังสูงสุดก็ต้องกลายเป็นหญิงที่เสื่อมเสีย เพียงแค่ข้าวดิบถูกหุงให้สุกกองทัพตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ใช่ของฉันเหรอ หงเทพสงครามมาถึง เจ้าชายสี่เสบียงล่ะคุณหญิงหงอย่าโกรธขนาดนี้เลยนั่งทหารแนวหน้าของฉันหิวโหยแต่คุณกลับมาสนุกสนานอยู่ที่นี่ฉันกินไม่ลงเลยเฮ้อคุณหญิงหงห่วงใยทหารน่าชื่นชมท่านมาที่นี่ด้วยตัวเองเสบียงไม่ใช่ปัญหา มา ท่านเดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อยดื่มเหล้าก่อนเถอะให้ร่างกายอุ่นขึ้นหน่อย ขอบคุณคุณชายสี่ข้ารอเสบียงของท่านอย่างสงบขอตัวก่อนนะ ทำไมคุณจะขัดคำสั่งฉันเหรอได้คุณไม่จำเป็นต้องดื่มเหล้านี้ก็ได้แล้วกองทัพจิ้นเป่ยของนายล่ะก็มีแต่ต้องกินลมตะวันตกเฉียงเหนือแล้วคุณ ดี ฉันดื่ม ตอนนี้ฉันสามารถไปได้แล้วใช่ไหมฉินเฟิงคุณนอนกับผู้หญิงของฉันเงินสดตอนนี้เรากำลังจะเท่ากันแล้ว อาจารย์ใหญ่หลี่ออกไปเถอะฉันจะทำเรื่องสำคัญแล้ว เฮ้นี่มันสถานการณ์อะไร ฉินเฟิง คุณทำอะไร ยามที่นี่มีมากและกระจายตัวใช้ RPG เสียงดังเกินไปถ้ามีการโจมตีแบบพื้นที่ก็ดีสิ ทำไมคุณยังไม่เข้าไป ยิ่งชอบคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ตอบสนองความต้องการของคุณ ใครอยู่ที่นั่น พี่น้องทำงานหนักในตอนกลางคืน ข้าจะเลี้ยงพวกเจ้าด้วยขี้ ขี้ ขี้คืออาหารอะไร นี่มันอะไร นี่มันขี้ชัดๆ มันเหม็นจริงๆ ไม่ใช่ คุณดื่มแล้ว อะไร หงเทพสงคราม ฉันมาช่วย เป็นยังไงบ้าง ห่าว ดี ดีขึ้นแล้ว ขอโทษนะ การโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายในพื้นที่กว้าง มา อันนี้ใส่ไว้เถอะ ขอบคุณนายอำเภอหนุ่ม ฉันรู้สึกไม่สบายตัว คุณต้องกลับไปแก้พิษเองก่อน หยุดอยู่ตรงนั้น อาหารที่จ่ายเงินไปแล้ว อย่าให้เสียเปล่านะ กินเสร็จแล้วค่อยไป คุณชายสี่ คุณชายสี่ เป็นไงบ้างหอมไหม นี่คือสิ่งที่ฉันเลือกมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ ของเก่าที่มีกลิ่นหอม นี่มันเป็นอื่นนี่นา ฉินเฟิงฉันกับนายไม่อาจอยู่ร่วมโลกได้ อย่าคิดว่านายช่วยหงเทพสงครามไว้ จะทำให้เกิดอะไรขึ้น ฉันคือบุตรที่ได้รับความรักมากที่สุดจากพ่อ ลูกชายที่พ่อรักที่สุด ฉันมีทหารรักษาพระองค์100,000 คน นายจะเอาอะไรมาแข่งกับฉัน ตำแหน่งนายอำเภอหนุ่มต้องเป็นของฉันแน่นอน ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ นายเก่งที่สุดแล้วใช่ไหม ให้ไป หลบไป ฉันยังต้องไปช่วย เจ้าสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานของฉันที่โดนพิษล่ะ นายก็แค่ตัวตลก นายคิดว่าเธอจะชอบนายเหรอ เธอถือว่านายเป็นสุนัข นายคิดว่าแบบนี้จะสามารถต่อกรกับฉันได้ ฉันบอกนาย เธอจะยกเลิกการมั่นกับนายในไม่ช้า เจ้าของระบบ เขาเหยียดหยามนายขนาดนี้ นายทนเรื่องนี้ได้เหรอ เขามีกลิ่นเหม็นเต็มตัว ฉันขี้เกียจที่จะเถียงกับเขา ถ้าเขาถูกบีบจนเครียดล่ะก็ สุนัขที่ถูกบีบจะกระโดดข้ามกำแพง ถ้าจับตัวฉันแล้วจะทำยังไง เขาไม่ถือว่าตัวเองเป็นคน ฉันไม่สามารถไม่เป็นคนได้ อดทนหน่อย มีโอกาสมากมายที่จะจัดการกับเขา เชอะ เธอเป็นคน ฉันไม่ใช่คน ฉันเป็นลาไม่สามารถอดทนได้แม้แต่นาทีเดียว เธอจะไปทำอะไร ทำไม เธอกำลังรังเกียจคุณชายคนนี้อยู่หรือเปล่า ไม่มีข้ารับใช้ จะกล้ารังเกียจคุณชายสีได้อย่างไร นั่นดีเลย วันนี้ฉันจะระบายอารมณ์กับเธอไม่เอาคุณชายข้ารับใช้ได้แต่งงานแล้ว นั่นไม่ใช่ดีกว่าเหรอ ฉันชอบผู้หญิงที่เป็นภรรยานะ คุณชายสี่ข้ารับใช้ได้แต่งงานแล้วนะ แต่งงานแล้ว ฉันชอบผู้หญิงที่เป็นภรรยานะ เรียกข้าว่าคุณสามีให้ฟังหน่อย สามี คุณสามี เธอเบาหน่อย มันทำให้เสื่อมเสียวรรณกรรมจริงๆ ไม่รู้จะปิดประตูหน้าต่างหรือเปล่า คุณชายสี่นี่เล่นสนุกจริงๆ พวกเธอได้ยินหรือยัง ได้ยินมาว่าคืนที่ผ่านมาคุณชายสี่เสียงดังมากเลย ถึงกับนอนกับภรรยาของคนอื่น ขำจนตายเลย เธอกำลังพูดอะไร บอกความจริงกับข้ารับใช้เถอะ ที่จริงเป็นแบบนี้ ตอนนี้นะ คนทั้งถนนต่างรู้กันหมด คุณชายคือคนนี้ ต้องเป็นฉินเฟิงแน่ๆ ฉันจะฆ่าเขา คุณชายสี่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ตอนนี้เขาก็แค่ต้องการทำให้คุณโกรธ แต่ห้ามหลงกล แล้วคุณจะว่าไง คุณชายสี่ยังจำได้ไหม ที่ทุ่งโล่งของเมืองอูกุ้ยทั่วป๋อง ติดต่อคุณอยู่ตลอด ต้องการร่วมมือกับคุณ ข้าคุณชาย จะไม่ทำเรื่องทรยศา
通敌叛国之事。
เวลาอันสำคัญ ทำเรื่องอันสำคัญ คุณยังอยากล้มฉินเฟิงอยู่ไหม อยาก การประชุมเมือง ขอเข้าพบผู้ว่าการเมือง ผู้ว่าการเมืองจงเจริญ จงเจริญ ขอบคุณผู้ว่าการเมือง เจ้าชายทั่วป๋อจากเมืองอูกุ้ยมาถึง เคยพบผู้ว่าการเมืองจูเทียน เคยพบผู้ว่าการเมืองจูเทียน โปรดนั่ง ไม่ต้องแล้ว ข้าทำตามคำสั่งของพระราชา ให้คุณเมืองจูเทียนยกเลิกเขตแดน หลายสิบเมืองที่อยู่ในเมืองอูกุ้ยของข้า หากไม่อนุญาต ทหารเหล็กของเมืองอูกุ้ย จะทำลายเมืองจูเทียนของพวกคุณ รายงาน ผู้ว่าการเมือง ทหารเหล็กของเมืองอูกุ้ย ได้มาถึงชายแดนเมืองจูเทียนของข้าแล้ว อะไรจะเป็นแบบนี้ได้ แล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะ ทั่วยกหง ตั้งแต่ที่สองเผ่าคนและปีศาจทำสงครามกัน เมืองเราสองเมืองมีความสัมพันธ์ที่ดีเสมอมา ทำไมคุณถึงเปลี่ยนใจได้ง่ายขนาดนี้ เมืองจูเทียนประสบภัยแล้งมาหลายปีแล้ว คลังของชาติขาดแคลน ขณะที่เมืองยูกูของฉันมีกองทัพที่แข็งแกร่ง ทหารมากของเรายิ่งไม่มีใครแพ้ พวกคุณจะใช้สิ่งใดมาสู้กับฉัน พระบิดา ลูกมีแผนการหนึ่ง ที่จะทำให้สองเมืองนี้หยุดสงครามและกลับมาสงบสุข ขอพระบิดาโปรดมอบหงเทพสงครามให้กับเจ้าชายทั่วยก
给拓跋王子。
กองทัพใหญ่ที่เข้ามาใกล้ก็แค่ ฉันและทั่วยกคงได้ตกลงกันแล้ว ทำเป็นแค่แสดงให้เห็น เป้าหมายที่แท้จริง คือการบีบให้หงแต่งงาน ถึงตอนนั้นฉินเฟิงจะสูญเสียที่พึ่ง ยังไม่ให้ฉันทำตามใจได้เลย ฉินเฟิงนี่คือสิ่งที่คุณบีบให้ฉันทำ ช่างโง่เขลาจริงๆ ตอนนี้เมืองจูเทียนมีเพียงสิ่งนี้ หงเทพสงครามสามารถเป็นภัยคุกคามต่อเมืองอุกุยของฉัน เป็นภัยคุกคาม เพียงแค่พวกเขาส่งการแต่งงานมา ตัดแขนตัวเอง ข้าจะทำให้เมืองอูผีของข้าราบเรียบเมืองจูเทียน รออีกไม่นาน นี่เป็นความคิดที่ดีนะ ไม่ผิดหวังจริงๆที่เป็นคุณชายสี่ ถ้าเป็นเช่นนี้ ก็ไม่ต้องแบ่งดินแดนไปสู้รบ ยังช่วยให้ผู้คนไม่ต้องเดือดร้อน และยังทำให้เมืองของเราทั้งสอง กลับมาสนิทสนมกันอีกครั้ง ช่างยอดเยี่ยมจริง
目前局势
ๆ มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่ใช้ได้ ขอให้เทพสงครามคำนึงถึงภาพรวม
以大局为重。
ข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นด้วย ข้าขอไม่เห็นด้วย ข้าขอไม่เห็นด้วย ขอเข้าเฝ้าพ่อ ฉินเฟิง จะมอบหงเทพสงคราม ให้แก่คุณชายทั่วยก จะเป็นประโยชน์ต่อเรา เรื่องใหญ่ของเมืองจูเทียน จะให้เจ้าคนเดียวเป็นใหญ่ได้อย่างไร ผู้หญิงของข้าข้าต้องเป็นคนตัดสินใจ ข้าก็ไม่เหมือนเจ้า ที่สามารถส่งผู้หญิงของตัวเอง ไปอยู่บนเตียงของคนอื่น เจ้าก็ สบายใจเถอะ ข้าก็แค่ลูบผมเท่านั้น ไม่ได้ตีเจ้า เจ้าคือคนที่นายอำเภอหนุ่ม เจ้าคงเคยได้ยินเรื่องราวของข้านายอำเภอหนุ่มชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว แม้แต่เด็ก3 ขวบในเมืองอูผีของข้า ก็ยังรู้จัก นายอำเภอหนุ่มสร้างหอแห่งความสุข หมกมุ่นอยู่ตลอดทั้งวัน ในสัตว์เล่าและป่าเนื้อ ก็แค่คนไร้ประโยชน์เท่านั้น ฉินเฟิง คุณแค่รอวันตาย ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปถึงนายอำเภอหนุ่มแล้ว ยังไม่รีบถอยกลับไปอีกหรือ อย่าทำให้เมืองจูเทียนอับอายที่นี่ ทำให้ขายหน้าจริงๆ พระบิดา ขอพระองค์ให้ฉินเฟิงออกจากพระราชวัง ออกไปจากพระราชวัง ข้าพเจ้าสนับสนุน สนับสนุนอะไรล่ะ รู้แต่จะสนับสนุนตลอดทั้งวัน หากมีการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ จะทำให้กองทัพเมืองเหนือไม่มีผู้นำ ตอนนั้นเมืองจูเทียนของเราจะกลายเป็นหมดหนทาง ต้องรอวันตายเท่านั้น นายอำเภอ การแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์จะนำมาซึ่งปัญหามากมาย ขอให้นายอำเภอพิจารณาให้ดี นี่ มีอะไรให้พิจารณาอีกล่ะ หากไม่แต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ ก็ต้องเปิดสงคราม
不能开战呐！不能打呀！
ห้ามทำโดยเด็ดขาด เจ้าชายทั่วยี่ ต้องพิจารณาให้ดีนะ เจ้าชายทั่วยี่ ห้ามพูดเบาๆว่าจะเปิดสงครามนะ ก็แค่การแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์นี่นา ดีเลย ถ้าอยากรบก็รบเลย เมืองจูเทียนของเราจะไม่แต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ตลอดไป ฉินเฟิง คุณรู้สถานการณ์ตอนนี้หรือไม่ การเปิดสงครามหมายความว่าอะไร กลุ่มคนไร้ประโยชน์ นึกถึงเมื่อก่อนเมืองจูเทียนของเรา 5 คนจากเมืองเหนือเข้าสู่ระดับเทพเจ้า ท้องฟ้ากดทับเมืองอูกุย 8 วีรบุรุษสงคราม ตอนนี้เขาอยู่ที่เมืองอูกุย กล้าหาญที่จะดูถูกเมืองจูเทียนของฉันไม่มีใคร ความกล้าหาญของพวกคุณล่ะ ความกล้าหาญยังคิดถึงปีนั้นอยู่หรือ นั่นคือเมื่อ 50 ปีก่อน ปฏิทินเก่าแล้ว ปัจจุบัน วีรบุรุษสงครามที่พวกคุณเรียกว่าเป็นผู้รักษาเหนือ ก็แค่คนแก่ที่ป่วยหนักใกล้ตาย คุณตาที่ตายแล้ว ส่วนพวกคุณก็แค่กลุ่มหนึ่ง คนแก่และอ่อนแอ ป่วย พิการ จะกลัวอะไร จะเอาหรือไม่ นักรบในเมืองของฉัน ส่งแคลเซียมให้พวกคุณเสริมหน่อยนะ เมืองจูเทียนของฉัน ไม่เคยขาดนักรบที่มีความกล้าหาญ50 ปีก่อนคุณปู่ของฉันทำได้ ปัจจุบันฉันก็ทำได้เช่นกัน ใช่ ยอมเป็นผีสงคราม ไม่เป็นทาสของประเทศที่ล่มสลาย แบบนี้ถึงจะน่าสนใจ
这样才有意思。
เจ้าชายคนนี้สามารถให้คุณ โอกาสที่จะเป็นทาสของประเทศที่ล่มสลาย หากคุณชนะเจ้าชาย เจ้าชายจะกลับไปที่เดิม หากคุณแพ้ หงเทพสงคราม ก็จะต้องแต่งงานกับเจ้าชายคนนี้แล้ว การแต่งงานเพื่อสร้างสัมพันธ์เป็นไปไม่ได้ ถ้าฉันแพ้ เจอกันที่สนามรบ ดี นั่นคือสิ่งที่คุณพูด ฉันจะให้คนทั้งโลกเห็น นายอำเภอหนุ่มที่พวกคุณพูดถึง มันเป็นแค่เรื่องตลก น่ารักจัง และคุณไม่คู่ควรกับหงเทพสงครามเลย มีเพียงเจ้าชายคนนี้เท่านั้นที่คู่ควร ได้ยินมาว่าโตปองอมีพลังเทพเกิดมา อายุ 15 จุดสูงสุดของระดับทันตัน นายอำเภอหนุ่มเมื่อเปรียบเทียบกับเขา จะไม่ตายแน่นอนเหรอ ใช่แล้ว โตปองอเป็นศิษย์เอกของสุดยอดนักรบ ท่านผู้ครองเมือง ห้ามเป็นอันขาด มีเพียงการแต่งงาน เป็นทางออกเดียว นายอำเภอหนุ่มทำเรื่องไร้สาระที่นี่กำลังผลักดันเมืองจูเทียนของเรา ไปสู่หลุมไฟ ผู้ครองเมือง ฉันเห็นด้วยกับคำพูดของนายอำเภอหนุ่ม ข้าจะไม่แต่งงานกับเมืองอุกุยแม้จะตาย ผู้ครองเมือง นายอำเภอหนุ่มมีความมั่นใจเช่นนี้ คงมีวิธีรับมืออยู่ ดีมาก ก็ทำแบบนี้แหละ แบบนี้ก็ดี ถ้าโตปองอฆ่าเขาตาย ก็จะไม่ต้องเสียแรงเปล่า วันนี้เจ้าชายคนนี้จะบีบให้ตายด้วยมือของตัวเอง เธอนี่น่ารักจัง วันนี้ฟ้ามืดแล้ว ไม่ มาพรุ่งนี้ดีกว่า น่ารักก็คือน่ารัก เรื่องยุ่งเหยิงมากมาย ถ้าอย่างนั้นขอให้เจ้าชายคนนี้ อนุญาตให้เธอมีชีวิตอยู่ต่ออีก1 วัน ไปกันเถอะ